สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับบ้านของเรานะคะ คือตอนนี้เราอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในเมืองนะคะ แต่ว่าอนาคตคือตอนนี้เรากับแฟนนี่มีแผนว่าเราเนี่ยจะขายอพาร์ตเมนต์นะคะ แล้วไปหาซื้อบ้านนอกเมืองเอา เนื่องจากว่าอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ แบบว่า คือมันมีที่จอดรถได้แค่1คัน แล้วก็ บ้านเราเนี่ยมีรถตอนนี้2คันแล้ว ก็คือรถของแฟน1คัน แล้วก็รถของบริษัทเขา1คัน ซึ่งรถบริษัทของแฟนเนี่ยตอนนี้เราต้องไปจอดที่บ้านแม่นะคะ เพราะว่าเรามีที่จอดรถที่นี่แค่1คัน แล้วก็อนาคตเนี่ยเราอาจจะซื้อรถอีกเพิ่มอีก1คันนะคะ ถ้าเรามีใบขับขี่ ทีเนี้ยปัญหามันก็เกิดค่ะ เนื่องจากว่าที่จอดรถไม่พอ เราเลยคิดว่าเอ้ยเราไปซื้อบ้านกันดีไหม เพราะว่าบ้านเนี่ยมันมีพื้นที่มากกว่า คืออพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ สะดวกสบายหลายๆอย่าง วิวก็สวยด้วย วิวทั้งหน้าบ้านทั้งหลังบ้านเลย หน้าบ้านเป็นทะเลสาบ หลังบ้านเป็นแม่น้ำนะคะ ทุกอย่างมันลงตัวมาก สะดวกสบายหลายอย่าง แต่ปัญหามันก็คือเรื่องที่จอดรถเนี่ยแหละค่ะ คือที่จอดรถมันไม่พอ แล้วก็ปัญหาใหญ่อีกหนึ่งปัญหาคือตอนนี้ เนื่องจากว่าตอนนี้แม่แฟนเราไม่สบายเนาะ ทีเนี้ยแม่แฟนมีหมานะคะ ซึ่งก็คือน้องดีว่าเนี่ย อนาคตเนี่ยเรากับแฟนก็ต้องรับดูแลดีว่าต่อจากแม่นะคะ ทีเนี้ยดีว่าเขาเป็นหมาที่ค่อนข้างจะกลัวคนนะคะ แล้วก็ดีว่าจะเห่าทุกคนที่ดีว่าไม่รู้จัก ถึงคนที่ดีว่ารู้จักแต่ดีว่าไม่คุ้นเคยดีว่าก็เห่านะคะ ทีเนี้ย ด้วยความที่ระเบียงของบ้านเรามันเป็นระเบียงกระจก ดีว่าสามารถมองเห็นเพื่อนบ้านได้เลย ทีเนี้ยดีว่าก็จะเห่าตลอด ดีว่าเขาอยู่บ้านคนเดียว เขาได้ยินเสียงอะไรเขาก็จะเห่า มันก็เป็นปัญหาหนึ่งอะค่ะ ที่เรากับแฟนกังวลว่าในอนาคตเนี่ยดีว่าอาจจะสร้างความรำคาญให้เพื่อนบ้าน จนเราอาจจะต้องถูก complain อะไรประมาณนี้ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยเราซื้อบ้านกันดีกว่าเนาะ เพราะเป็นบ้านเนี่ยถ้าดีว่าเห่าเนี่ยมันก็เป็นบ้านมันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวมากกว่าอพาร์ตเมนต์ที่มัน กระจกเห็นระเบียงบ้านติดกันระเบียงบ้านติดกันหรือว่าระเบียงบ้านตรงข้ามสามารถมองเห็นกันได้อย่างชัดเจน ก็เลยตกลงกันว่าซื้อบ้านดีกว่าตอนนี้เราประกาศขายบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็คืออพาร์ตเมนต์ของเราเนี่ยถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราคาประมาณ11ล้านบาทนะคะแต่ถ้าเป็นเงินของเดนมาร์กก็จะอยู่ที่ประมาณ2ล้าน2 2ล้าน2นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะทีเนี้ยตอนนี้เราประกาศขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าเราจะขายอพาร์ตเมนต์ได้เร็วๆนี้นะคะแล้วก็จะได้ย้ายไปอยู่นอกเมืองกันสักทีวันนี้เราเลยจะพาเพื่อนๆนะคะมาเปิดบ้านของเราค่ะเพราะว่าเรายังไม่เคยโชว์บ้านที่ไหนเลยนะวันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะมาเปิดบ้านให้ทุกๆคนดูนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆแบบว่ามีใครที่อาศัยอยู่ในยุโรปแล้วก็สนใจจะย้ายไปอยู่ประเทศเดนมาร์กเนี่ย สามารถมาดูได้นะเปิดให้ชมฟรีค่ะ <laughs> ไม่เสียค่าเข้าชม คือ อพาร์ตเมนต์เนี่ยมันเป็น2ห้องเท่านั้นนะคะทุกคนพื้นที่ก็สำหรับคนอยู่2คนน่ะ ไม่ได้แคบไม่ได้กว้างอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมีลูกเล็กๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันน่าจะไม่พอน่าจะไม่มีห้องให้เด็กเล็กนะคะสำหรับหนุ่มอพาร์ตเมนต์ที่เราอยู่เนี่ยเหมาะกับคู่แต่งงานนะคะที่แบบ ยังไม่มีลูกนะคะถ้ามีลูกเนี่ยจะพื้นที่ไม่พอเพราะว่าไม่มีห้อง ที่เดนมาร์กเนี่ยทุกคนจะต้องมีห้องส่วนตัวของตัวเองนะคะลูกจะต้องมีห้องของเขาอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูบ้านของเรากันเลยนะคะมาตามมาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมบ้านนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะขายแบบอพาร์ตเมนต์ของเราอะเราก็ จะไปไหนไม่รู้ค่ะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหน ก็ก่อนที่จะขายนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนทัวร์บ้านเราเนาะ ก็มาดูกันค่ะว่าบ้านราคา11ล้านบาทเนี่ยมันได้ประมาณไหนจริงๆไม่ได้จะมาอวดนะแต่จะมาบอกว่า11ล้านในต่างประเทศน่ะมันได้แค่เนี้ย มันเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ2ห้องแค่นั้นเองค่ะทุกคนไม่ได้อลังการหรูหราเหมือนที่เมืองไทยเลยนะคะพร้อมหรือยังคะมาพร้อมแล้วไปตามเรามาเลยค่ะ
ให้ดูทางเข้าอีก อันนี้คือทางเข้านะคะ มีที่แขวนแจ็คเก็ต แล้วก็ประตูไปห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอน มีต้นไม้ด้วย คนบ้านนี้ชอบต้นไม้ เดินถอยหลัง <laughs> ทีวีที่ไม่เคยเปิดเลย ไม่รู้มีไว้ทำไม ตรงนี้ก็จะเป็น หน้าห้องครัว หน้าห้องครัวนะคะ โต๊ะกินข้าว ตรงนี้ก็จะเป็นมุมทำกับข้าว ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นแอบอยู่ในตู้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟา นั่ง วันนี้ฝนตกค่ะทุกคน ข้างนอกแบบถ่ายไม่ได้เลย อากาศไม่ค่อยดีเลย อันนี้เป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าบ้านเรา พอจากทางเข้าปุ๊บ ก็จะเป็นห้องน้ำเลย ห้องน้ำนะคะ กระจกกว้างๆ นี่ อันนี้ก็คือที่อาบน้ำนะคะ แล้วทางนี้ก็เป็น ชักโครก ตู้เสื้อผ้า ตู้ใส่ของ
ส่วนอันนี้จะเป็นวิวด้านหลังนะคะ เป็นวิวด้านหลังของบ้านนะคะ ด้านหน้าจะเป็นทะเลสาบ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นมีแม่น้ำเล็กๆไหลผ่านนะคะ คือบรรยากาศวิวสวยมากค่ะ สวยมาก ไม่ได้อยากย้ายค่ะ แต่ว่ามีความจำเป็นในเรื่องของ พื้นที่นะคะ ก็คือที่เนี่ยมันจอดรถได้แค่คันเดียว แต่อนาคตเราจะต้องมีรถอีกคันหนึ่ง ก็เลยจำเป็นต้องย้ายค่ะ ที่นี่สะดวกหลายอย่างค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ด้านล่างเลย อันนี้เป็นภาพมุมกว้างๆของบ้านนะคะ วันนี้แบบว่าอากาศไม่ค่อยดีเลยถ่ายวิดีโอไม่ได้เลยเอารูปเก่าๆมาให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขายค่ะ ขาย ขายค่ะ จะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด จะย้ายไปอยู่บ้านนอกค่ะ ขายอพาร์ตเมนต์ในเมืองนะคะ วิวสวยมาก